ข้อจำกัดของผนังเบาคือมันมีโครงสร้างที่ค่อนข้างเปราะบาง การที่เราจะยึดของเข้ากับผนัง ถ้าเราเลือกใช้อุปกรณ์ที่ไม่ถูกต้อง หรือการเจาะยึดที่ไม่ดีของที่คุณแขวนลงร่วงลงมาแน่นอน วันนี้เราก็จะแนะนำการใช้งานพุกยิปซั่มเมทตัวนี้ที่ออกแบบมาเพื่อสำหรับใช้ผนังเบากันครับ ติดตั้งยังไงลองมาดูกันเลยครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้มีอยู่ด้วยกัน 2 อย่างคือพุกยิปซั่มเมทและไขควงเท่านั้นครับ เพียงนำปลายไขควงกดลงไปบนผนังเพียงเล็กน้อย จากนั้นก็สามารถขันพุกยิปซั่มเข้ากับผนังเบาได้เลยครับ เราไม่ต้องเจาะนำไม่ต้องคว้านรูเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็นำวัสดุหรืออุปกรณ์เข้าไปติดตั้งได้เลยครับ เป็นอันเสร็จสิ้น พุกยิปซั่มเมท1แพ็ค 4 ชิ้น ราคา 59 บาท สนใจสามารถสั่งซื้อได้ทาง inbox หรือช่องทาง Shopee Lazada Home First ได้เลยครับ ด่วน ราคานี้ของมีจำนวนจำกัด